วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากครับสำหรับท่านใดที่จะใช้งานแท่นตัดเหล็กไฟเบอร์ 14 นิ้วนะครับเราควรเช็คเรื่องอะไรตรวจสอบเรื่องอะไรก่อนที่จะนำเครื่องเนี่ยมาตัดเหล็กจริงๆนะครับเพื่อให้งานที่ออกมาเนี่ยนะครับได้มุมได้ฉากแล้วไปประกอบงานได้ไม่มีปัญหาครับเรื่องแรกเลยเราต้องควรตรวจสอบที่ตัวเครื่องก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่หรือว่าเครื่องเก่าแล้วก็ตามนะครับใช้ตัวฉากที่ต้องได้ฉากด้วยนะฉากตัวนี้ต้องได้ฉากนะครับเอามาวัดนะครับความฉากของตัวใบเทียบกับตัวฐานตัดก่อนซึ่งแนวนี้จะเป็นแนวดิ่งนะครับเราก็ดูว่านะครับ ช่องว่างเกิดขึ้นหรือเปล่าระหว่างฉากกับตัวใบถ้าเกิดขึ้นแสดงว่าตัวใบไม่ได้ฉากนะครับแต่ถ้าไม่เกิดขึ้นลักษณะแบบในวิดีโอเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แสดงว่าใบเนี่ยได้ฉากกับตัวฐานเครื่องอีกแนวหนึ่งก็คือแนวด้านที่เป็นแนวนอนนะครับอันนี้เราจะวัดเทียบกับตัว stopper ที่ใช้ clamp ชิ้นงานนะเพราะแนวนี้ก็จะส่งผลต่อ การตัดฉากอีกแนวที่เป็นแนวนอนแนวยาวตัวนี้ด้วยนะครับเราก็เอาวัดเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เทียบกับตัวใบตัดถ้าไม่มีช่องว่างแสดงว่าตัวใบตัดเนี่ยก็ได้ฉากในแนวนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบสำหรับตัวเครื่องนะครับ ข้อ2นะครับก่อนที่เราจะเริ่มตัดเนี่ยให้เราลองกดเครื่องเปล่าดูสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตว่าตัวใบเนี่ยมันมีสั่นไหมหรือว่าเครื่องเนี่ยมันสั่นไหมถ้าเกิดอาการสั่นมากเกินไปนะครับหรือว่าสั่นผิดปกติเนี่ยแสดงว่าเครื่องอาจมีปัญหานะครับในเรื่องของตัวเพลาขับหรือว่าเราอาจจะใส่ใบไม่ดีนะครับก็ลองขยับเปลี่ยนใส่ใบใหม่อะไรแบบนี้นะครับก่อนใช้งานจริงเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับหลังจากที่เรานะครับทำข้อ1ข้อ2เสร็จแล้วก็ให้ลองตัดชิ้นงานสัก1ชิ้นนะครับแล้วก็วัดฉากดูจากตัวชิ้นงานจริงๆเลยครับว่ามันได้ฉากไหมทั้งแนวที่เป็นแนวดิ่งแนวที่เป็นแนวยาวแนวนอน ทั้งหมดเลยนะครับว่าดูว่าชิ้นงานเนี่ยมันได้ฉากหรือเปล่าถ้าทำทั้ง3ข้อนี้แล้วไม่มีปัญหานะครับบอกเลยว่าเครื่องตัดตัวนี้ยังใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับและถ้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับจะหาเครื่องตัดเหล็กนะครับที่เป็นไฟเบอร์ 14 นิ้วมาใช้งานสักตัวเนี่ยก็ตัวในคลิปที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Pumpkin นะครับเป็นแท่นตัดไฟเบอร์รุ่น 50165 นะครับตัวนี้จะให้กำลังถึง 2,450 วัตต์เลยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาด้วยรับประกันให้1ปีเต็มนะครับเท่าที่ผมตรวจสอบมาทั้ง3ข้อที่ผมได้แนะนำเนี่ยแท่นตัดไฟเบอร์ของ Pumpkin รุ่นนี้เนี่ยก็ผ่านหมดทุกทั้ง3ข้อนะถือว่าตั้งค่าการใช้งานเริ่มต้นเนี่ยมาได้ดีนะครับตัดเหล็กได้ตรงนะครับใบไม่สั่นแล้วก็เครื่องนิ่งนะครับแล้วก็มีความแรงในการตัดเหล็กเนี่ยได้หลากหลายขนาดนะผมลองตัดได้ถึงประมาณ 4-5 นิ้วได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับเอียงองศาในการตัดได้ทั้งหมดทุกหน้างานนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านใดที่จะทำงานเหล็กนะครับทำต่อเติมโครงสร้างที่เป็นเหล็กนะครับก็แนะนำเป็นของ Pumpkin รุ่นนี้เลยนะครับลองดูเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานได้ครับ